อยากขอบใจทุกเรื่องเล่าที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ว่าอายมันจะมีเพียงรถไถแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป
และได้มาแวะพักที่บ้านดอนยม1คืนนะครับ พร้อมเดินทางเช้า ตี 3:30ครับผม บ้านญาติเจ๊ไฝนะครับ ลูกพี่ลูกน้องกับ คุณที่รักเจ๊ชมบรรยากาศนะครับในเมือง มหาสารคามนะครับ นี่ครับ
ลูกสิยอมือน้อมคารวะเถระจารย์ใหญ่ สัพพมนดลใจ
ครับผมตอนนี้ก็ได้มานั่งรอ หลวงปู่ออกจากกุฏิ กันครับ ก่อนจะได้พบ จะได้เห็นหลวงปู่เดี๋ยวผม จะต้องไปตักบาตร ถวายเทียนก่อนนะครับ ตอนนี้มาชมบรรยากาศที่สาธุชนทั่วทุกทิศ ผม สอบถามหลายๆคนต่างประเทศก็มีมาครับครับผมมา ใส่บาตรด้วยกันครับผม ชมบรรยากาศครับผมณธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริ จันโทครับ ไปกันครับ
ก้ม กราบวันทาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ผู้ทรงฤทธาเดโช สิทธิองค์พุทโธพระชินสี ขอน้อมนมัสการนบไหว้ท่านผู้ปฏิบัติดี พนมกรขอพรมือนี้ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเด้อพอ
ครับผมตอนนี้ก็สาธุชน
เนาะ
ก็ได้มานั่งรอที่หน้ากุฏิ
นอนได้ก็ดีกันนะครับ
หลวงปู่ศิลาแล้วนะครับ
ถ้าอย่าหลวงปู่สัญญานะว่าจะสาธุดังๆนะ
และทางท่านโฆษกได้บอกว่าท่านปู่ศิลากำลังจะออกมานะครับ
สัญญานะ เนี่ยช่างภาพไปไหนเลยเนี่ย
ขอให้ทุกคน
มาสิ
พร้อมใจสาธุสาธุสาธุ ให้ดังๆครับ ครับผมตอนนี้ หลวงปู่กำลัง ออกจากกุฏิแล้วครับผม มาชมบรรยากาศกันครับ ฝากติดตามช่องวุฒิชัยทุกที่ทั่วไทยด้วยนะครับ
อีกภาพบ่มีมาไปเด็กธุระ
ขอบคุณครับ
เอาผมยังไม่ได้ยินเสียงสาธุเลย ดังดัง ดังกว่านี้ โอ้โหนี่พี่เป็นคนพูดง่ายทุกคนเลยเนาะ เป็นคนใจดีทุกคนเลย เอา ช่างกี่มา เป็น ให้พี่น้องเล่าอย่างเดียว
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้อธิษฐาน
ปล่อยก็เลยบ่ได้น้ำเพิ่น
จิต ถึงหลวงปู่
ใจเย็นเด้อพี่น้อง
เป็นที่เรียบร้อย และได้ชมบารมีของหลวงปู่ ด้วยความศรัทธา และได้ถึงเวลาที่ผมจะ กลับไปเพื่อ ทำงาน ถ้าผมมีวาสนาอีกสักครั้งผมจะมากราบ หลวงปู่และ ถ้าเป็นไปได้ อยากกราบใกล้ๆท่านหลวงปู่ เลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะเดินทางกลับ จังหวัดชลบุรี เพื่อไปทำหน้าที่การงานของผมนะครับ ก่อนจากกันขอฝากช่อง ทุกที่ทั่วไทยวุฒิชัยรีมิกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สาธุ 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 เฮงเฮงรวยๆทุกคนครับ บาย ต่อคลิปหน้าครับ